อ่าน้องเปิดหน้าสองครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องลำดับเลขคณิตนะหัวข้อแรก ลำดับเลขคณิตเนี่ย เรามาดูหน้าสองนะคือวันนี้เราจะมาฝึกเบสิกก่อนก่อนที่จะเข้าลำดับเลขคณิต นะครับ ข้อหนึ่งใหญ่ข้อหนึ่งย่อย เขาจะกำหนด เอ เอ็น มาให้ เอ เอ็น นี่คืออะไรหรอ เอ เอ็น นี่คือพจน์ที่ n พจน์นี้เป็นยังไงน้องดูลำดับนะเช่นสอง สี่ หก แปด สิบไปเรื่อย พวกเนี้ย เขาเรียกลำดับ เห็นไหม น้องจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นพจน์ที่หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง อันนี้คืออะไรตอบ A อะไร เอ หนึ่ง เออตอบได้ เออ ต่อไป A อะไร เอ สอง ต่อไป A อะไร ใช่ เอ สาม เที่ยวนี้เนี่ย เอ สี่ ก็กระดาษเลย อ้าวต่อเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย สี่พจน์แรก เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งเอาเขียนไป เอ สอง ก็คืออะไรเลยสอง เอ สาม ก็คืออะไรสาม เอ สี่ ก็คือสี่เรียบร้อยครับนี่ไง ง่ายมากเอาต่อไปข้อสองครับข้อสอง เอ เอ็น เท่ากับเศษหนึ่งส่วน n เอ เอ็น เท่ากับเศษหนึ่งส่วน n น้องๆครับ เที่ยวนี้เนี่ย น้องจะเห็นว่าถ้าเกิด n เป็นหนึ่ง เฮ้ยถ้าเกิด n เป็นหนึ่ง มันก็เป็นหนึ่งส่วนอะไร ให้ถ่ายให้ถ่ายหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วนหนึ่งเออ ถ้าเป็นสองอ่ะหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วนสองถ้าเป็นสามอ่ะหนึ่งส่วนสามถ้าเป็นสี่อ่ะหนึ่งส่วนสี่อ้าวน้องเขียนไปเลย เพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ยจะเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสามแล้วก็หนึ่งส่วนสี่เนี่ย แบบฝึกหัดชุดนี้เนี่ยเขาให้น้องทำอย่างนี้ครับ แบบฝึกหัดชุดนี้เขาให้น้องทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้อ่าจดไปใครเข้าใจแล้วลองทำข้อสามเอง ใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวดูต่อ เขาให้หาสี่พจน์แรก สี่พจน์แรก นะครับสี่พจน์แรก โอเค ข้อสาม สี่พจน์แรก พจน์ทั่วไป เอ เอ็น เท่ากับ n บวกหนึ่ง อ่าช่วยครูหน่อยว่าตอบอะไร น้องคิดว่าตัวนี้ตอบอะไรครับสองเก่งมาก ตัวที่สองตอบอะไรครับ สาม ตัวที่สามตอบอะไรครับสี่ตัวที่สี่ตอบอะไรครับสุดยอดเก่งมากครับห้า ทุกคนเก่งมากครับอ้าวต่อเที่ยวนี้ข้อสี่น้องลองคิดดูว่าตอบอะไรข้อสี่ เออ ข้อสี่ คิดดูนะครับ สอง n บวกหนึ่งนะน้อง สอง n บวกหนึ่ง ข้อสี่เนี่ยพจน์ที่ n เท่ากับสองคูณ n แล้วบวกหนึ่งถ้าเป็นพจน์ที่หนึ่งก็สองคูณหนึ่งแล้วบวกหนึ่ง พจน์ที่หนึ่งของข้อนี้น้องตอบอะไรกันครับ ตอบสามโอ้โหเก่ง ต่อไป อะไรครับ ห้าน้องไม่ใช่สี่ สองคูณสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าต่อไปครับน้องครับถ้าเป็นพจน์ที่สาม สอง สาม หกบวกหนึ่งเป็น สอง สี่ แปด แปดบวกหนึ่งเป็น สุดยอดมาก นะครับ ต่อไปข้อห้า นะครับข้อห้า ลองคิดดู มีใครไม่เข้าใจสี่ข้อแรกยกมือถามเลยครับ ข้อห้า สองกำลัง n นะ an เนี่ย เท่ากับสองยกกำลัง n ถ้าเกิดพจน์ที่หนึ่งก็จะเป็นสองกำลังหนึ่งได้เลยน้อง สอง สองกำลังสอง สี่ สองกำลังสามเก่งมากสองกำลังสี่ สุดยอดเก่งมากครับ อ่ะต่อไปข้อหกครับลองดู ข้อหก ถ้าเป็นพจน์ที่หนึ่ง ลองคิดนะครับ an เท่ากับ ห้ายกกำลัง n ลบหนึ่ง ถ้าเป็น ถ้าเป็นพจน์ที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นหนึ่งลบหนึ่ง น้องจำได้ไหมครับห้ายกกำลังศูนย์ได้อะไร หนึ่งเก่งมากหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ มันจะกลายเป็นห้ากำลังศูนย์ได้หนึ่ง ใครไม่เข้าใจยกมือครับ ถามได้ไอตัวเนี้ยน้องหนึ่งลบหนึ่งมันจะได้ศูนย์มันจะเป็นห้ากำลังศูนย์ห้ากำลังศูนย์คือหนึ่ง ทำความเข้าใจ ต่อไปนะครับถ้าเป็นตัวนี้ครับพจน์ที่สอง สองลบหนึ่งได้อะไร สองลบหนึ่งได้หนึ่งจะเป็นห้ากำลังหนึ่งได้ห้า ต่อไปถ้าเป็นพจน์ที่สามครับสามลบหนึ่งได้ สอง ห้ากำลังสองได้อะไร ยี่สิบห้าเก่งมาก ต่อไปครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คืออะไร สี่ สี่ลบหนึ่งได้เลยครับเออห้ากำลังสามได้ร้อยยี่สิบห้าครับเก่งมาก ต่อไปข้อเจ็ดเลยครับลองคิดดูข้อเจ็ด อ่าใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับ ข้อเจ็ด เอ เอ็น เนี่ยมันเท่ากับสองคูณสามกำลังลบ n น้อง เอ เอ็น ข้อเจ็ดนะครับ เอ เอ็น เท่ากับสองคูณด้วยสามยกกำลังลบ n ตัวนี้แหละครับที่ครูจะต้องทบทวนเรื่องเลขยกกำลังให้น้อง น้องจำได้ไหมครับสูตรนี้ตอนเลขยกกำลังเนี่ย a กำลังลบ n เท่าไหร่ ใครจำได้บ้าง เศษหนึ่งส่วน a กำลัง n อ้าวใครยังไม่จำทีจดไปน้อง สูตรนี้แหละที่น้องเนี่ยจะต้องจำมันใช้บ่อยมาก นะครับ a กำลังลบ n เท่ากับเศษหนึ่งส่วน a กำลัง n น้องๆครับตัวนี้ถ้าเกิดมันเป็นสามกำลังลบหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเป็น a หนึ่งนะจะเป็นสองคูณสามยกกำลังลบหนึ่ง นี่คือตัวแรก a หนึ่งคือพจน์ที่หนึ่ง เอ สอง คือพจน์ที่สอง เอ สาม คือพจน์ที่สามตรงนี้กลายเป็นสองคูณเศษหนึ่งส่วนสามครับ ซึ่งสองคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสามได้อะไรน้อง เศษสองส่วนสามเก่งมากครับได้เศษสองส่วนสาม ทำความเข้าใจ ใครไม่เข้าใจถามครับยกมือเลย มีไหม อ่ะไม่มีไปต่อถ้าเป็น เอ สอง อะน้องพจน์ที่สอง อ้าวใครอยากตอบครูครับ ว่าได้อะไร เศษสองส่วนอะไร เศษสองส่วนสามเอาคนอื่นเก่งมากครับเศษสองส่วนเก้าถูกต้องครับสองคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสามกำลังสองเท่ากับสองคูณเศษหนึ่งส่วนเก้าครับ สองคูณเศษส่วนเก้าหรือเศษสองส่วนเก้านั่นเอง คำตอบข้อนี้นะน้อง มันจะกลายเป็นตัวแรกเนี่ยก็คือเศษสองส่วนสาม นะครับถามได้นะเฟียสถ้าไม่เข้าใจเอาใครไม่เข้าใจถามนะการติทัศน์ใครไม่เข้าใจถามเอาถามได้ มีไหมใครไม่เข้าใจทุกคนเข้าใจต่อตัวแรกคือสองส่วนสาม ตัวที่สองคือสองส่วนเก้าให้ทายให้ทายตัวที่สามได้เป็นสองส่วนอะไร เก่งมากใครตอบยี่สิบเจ็ดถูกต้องครับใครตอบสิบสองก็ไม่เป็นไรผิดก็ไม่เป็นไรสองส่วนยี่สิบเจ็ดให้ทายครับตัวสุดท้ายคือสองยกกำลังอะไรเอ้ยสองส่วนอะไร แปดสิบเอ็ดเก่งมากครับน้อง ถูกต้องครับดีมาก นะครับต่อไปครับน้องข้อแปดเตรียมตัวข้อแปด เอ เอ็น เท่ากับ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง เอ เอ็น เท่ากับ a เอ่อ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง อ่าลองคิดข้อแปดดู นะครับข้อแปด ถามได้ครับใครไม่เข้าใจถาม ข้อแปด เอ เอ็น เท่ากับ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง n ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง น้องๆครับไอตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวแรกก็คือ เอ หนึ่ง ครับมันจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกหนึ่ง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง อ่าทำความเข้าใจ ใครไม่เข้าใจถามครับ ให้ทายให้ทายถ้าเป็น เอ สอง จะเป็นอะไร สุดยอดมากตอนนี้หลายคนอาจจะทายไม่ถูกบางคนเอ่อเข้าใจแล้วคือถ้าเป็นตัวที่สองเนี่ยน้องก็แทน a เป็นสองดี สองบวกหนึ่งได้อะไรอ่ะ ใช่มันก็เป็นสองส่วนสามไงน้อง ต่อไปนะครับน้องถ้าเกิดเป็นตัวที่สาม สามส่วนอะไรน้องสามส่วนสี่ถ้าเป็นตัวที่สี่ สี่ส่วนห้าเอาใครไม่เข้าใจยกมือเลย ข้อแปดใครไม่เข้าใจถามครับ มีไหมไม่เข้าใจข้อแปด ต่อไปข้อเก้าครับลองคิดดูข้อเก้า เอ เอ็น เท่ากับ n ส่วนด้วย เอ เอ็น เท่ากับ n ส่วนด้วย ห้ายกกำลัง n ลบหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นตัวที่หนึ่ง มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งลบหนึ่งได้ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ห้ากำลังศูนย์ได้ใช่หลายคนนึกออกแล้วว่ามันจะเป็นหนึ่งส่วนห้ากำลังศูนย์ หรือหนึ่งส่วนหนึ่งนั่นเอง หนึ่งส่วนหนึ่งได้หนึ่งต่อไปนะครับถ้าเกิดเป็น เอ สอง มันจะกลายเป็นอะไรครับสองส่วนด้วยอะไรห้ายกกำลังสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลืออะไรครับ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ห้ากำลังหนึ่งได้ห้าเอาสองส่วนอะไรครับอ่าเก่งมากสองส่วนห้า นะครับอ้าวตัวที่สามคุยน้องคิดเองก่อน อ่าหลายคนอยากตอบแล้วดีมากครับ ลองดู ตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่สามกับตัวที่สี่ นะครับตัวที่สามกับตัวที่สี่ นะครับ ต่อไป เอ สาม นะครับมันจะกลายเป็น เศษสามส่วนด้วยห้ายกกำลังสามลบหนึ่ง สามลบหนึ่งเหลืออะไร ห้ากำลังสองได้อะไรยี่สิบห้ากลายเป็นสามส่วนยี่สิบห้า อ้าว แล้วตัวที่สี่ล่ะ เอาสรุปข้างบนเลยกันสรุปตรงนี้ก่อน สรุปตัวนี้ครับ ตัวนี้มีหนึ่ง อ้าวมีอะไรบ้างสองส่วนห้า แล้วอะไรครับ สามส่วนอะไร ยี่สิบห้าสุดท้ายครับสี่ส่วนอะไรครับ สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับเก่งมาก ใครไม่เข้าใจถามครับ อ่ะอีกข้อหนึ่งครับอีกข้อหนึ่ง นะก่อนจะจบตอนแรกอีกข้อหนึ่งครับเตรียมตัว ครับ เก่งมากพัน ข้อสิบพัน A N เท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่ง พี่น้องพร้อม ตัวแรกคืออะไรให้ทาย เก่งมากหลายคนเนี่ยคิดคิดในใจเร็วมากเลย มันได้สอง ตัวแรกเนี่ยจะเป็นหนึ่งคูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่ง ได้หนึ่งคูณสองได้สอง ถ้าเป็น A สอง n คือสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามเอาสองคูณสามได้อะไรหกเก่งมากตัวแรกเป็นสองตัวที่สองเป็นหกตัวที่สามเป็น สามคูณสี่ได้สองและตัวสุดท้ายคือ สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะครับโอเค นะอันนี้ไม่เป็นไรทำถึงข้อสิบพอนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเรามาดูกันต่อนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ